สวัสดีครับพบกับผมนะครับรายการ WSGO What Si Go ครับซึ่งผมกำลังใส่นะซึ่งผมใส่หน้ากากอยู่นะครับก็เพราะว่า เป็นเอกลักษณ์นะครับก็เพราะไม่ใช่ ก็คือไม่ใช่หน้ากากที่แบบไม่ใช่หน้ากากวงกลมเป็นหน้ากากผ้านะครับก็เป็นผ้าอเนกประสงค์นะครับ ที่เรียกว่าผ้าบัฟนะครับป้าซื้อมาให้ครับก็เป็นลายที่ก็ไม่ถูกใจผมก็เลยมาดัดแปลงนิดนึง แล้วนะครับผมก็จะมาพูดถึง นี่มาสคอตนะครับ ตัวใหม่เพราะว่า ผมไม่มีอะไรที่มันทำให้มันเป็นวงกลมครับซึ่ง พอผมคิดดูเพราะเมื่อหันซ้ายหันขวาครับก็ทุกคนอาจจะเห็นหน้าผมได้นะครับ ก็นะครับ ถ้าทุกคนอยากรู้หน้ากากเป็นไงผมก็เดี๋ยวโชว์ให้ดูครับ 1 2 3แค่ เนี่ยครับหน้ากากผมเป็นอย่างนี้แล้วครับ ก็ไม่เห็นหน้าใช่ไหมตอนนี้ใส่ชุดนอนอยู่คือขาดอยู่อย่างเดียวครับคือเสื้อแจ็คเก็ตกับถุงมือหนังนะครับ ก็อย่างนี้นะครับ ชีวิตเรา ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ